สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 7 เดือนมิถุนายน อย่าลืมในส่วนของตัวคอร์สเรียนออนไลน์ทองคำนะครับ ใครที่สนใจนะ แอดไลน์ ID ด้านล่างมาเพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยครับ และถ้าหากว่าท่านใดกำลังมองหาการเทรดดัชนี US 30 500 100 ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้เช่นเดียวกันครับ แคปหน้าจอมาด้วยนะ VT Market กับตัว PROMOTION ใหม่ Trade More and Get More จะถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ Forex for You ชิงทองคำมูลค่ากว่า 10,000 US ดอลลาร์ใน PROMOTION สะสมแต้มแลกทองคำ การรายงานข่าวสารในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เรามาอัปเดตสถานะตลาดกันสักนิดนึง ในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐนะครับ ล่าสุดแล้วดาวโจนส์ฟิวเจอร์สยังคงติดลบอยู่ที่ 0.05% S&P 500 ติดลบ 0.25% และก็ NASDAQ ติดลบเยอะที่สุดเลย 0.51% บางคนถามต่อว่า เอ๊ะคุณแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมดัชนีเนี่ยถึงได้ปรับตัวติดลบตลอดทั้งวัน เกิดจาก 2 ปัจจัยทุกท่าน ปัจจัยที่ 1 ก็คือการปรับฐานตามหลักของเทคนิคส่วนปัจจัยที่ 2 ก็เกิดจากการที่ว่ายิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับต่อเนื่องเนี่ยเป็นเวลา 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ยิววิ่งอยู่ที่ระดับ 1.579% อย่างไรก็ตามทุกท่าน แม้ว่ายิวจะมีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแข็งค่าเกินไปกว่า แนวต้านจิตวิทยาที่ระดับ 1.6% ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะไปตอบคำถามให้กับนักทุนท่านใดที่กำลังถามกับผมอยู่นะครับว่า เอ๊ะคุณทองคำเนี่ยเรามองว่าเป็นหน้าเซลล์อย่างชัดเจนเลยหรือยัง เพราะว่าในระหว่างวันเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาครับ คือถ้าเราดูจากตัวกราฟต่างๆนะครับนักทุนทองคำเนี่ยได้รับแรงกดดันเหมือนกันจาก 2 ประการเลยก็คือ Dollar Index มีการฟื้นตัวขึ้นตลอดช่วงบ่าย รวมไปถึงยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเหมือนกันแต่ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรที่เยอะมากมายเท่าไหร่นะครับ อาจจะให้น้ำหนักเป็นการปรับฐานของราคาทองคำก็เป็นได้เหมือนกัน ทีนี้นักทุนอาจจะถามต่อว่าอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆแสดงว่าผมกดบายตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันนะทุกท่าน ถ้าเกิดว่าดูตามสถานะของตลาดอย่างยิวพันธบัตรนี้เนี่ยยังบวกอยู่นะฮะ แล้วก็ตัวของดัชนี Dollar Index ก็ยังเป็นแท่งเทียนขาขึ้นเหมือนกันถ้าหากว่าขาดปัจจัยจากการที่ดอลลาร์อ่อนค่ารวมถึงยิวพันธบัตรอ่อนค่าแล้วเนี่ยทองคำจะขึ้นเนี่ยอาจจะชะลอตัวนิดหนึ่งนะทุกท่านคือพูดง่ายๆขึ้นยากหน่อยๆ ตรงนี้ต้องระวังครับทุกท่านฝากไว้ด้วยนะครับ มาดูกันในส่วนของตัวบรรดาสกุลเงินหลักกันบ้างดีกว่านะครับ หลายสกุลเงินยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานลักษณะ แม้ว่าจะมีการปรับตัวแข็งค่าอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็ไม่ได้แข็งค่ามากมาย ในทางกลับกันยูโรปอนด์ตัวของ CHF ก็ยังไม่ได้อ่อนค่าอย่างชัดเจนแต่ถ้าเทียบกับดอลลาร์ก็ถือว่าอ่อนค่ามากกว่านะครับ ตัวของแคนาดาอยู่บริเวณที่ท้ายของตารางเลยในเว็บไซต์ Finviz ขณะปัจจุบันนี้ เพราะได้รับแรงลบจากการที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาครับทุกท่าน ราคาน้ำมันดิบ WTI นะครับปัจจุบันวิ่งวนเวียนอยู่ณระดับราคาประมาณ 69.09 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ ถามว่าตรงนี้การลงของเขาเสียทรงหน้า buy หรือยัง ถ้านักลงทุนเห็นภาพที่ผมดูอยู่ในขณะนี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ขณะที่สกุลเงินปอนด์มีการปรับตัวอ่อนค่านักลงทุนนะครับได้ส่งคำถามเข้ามาใน message ส่วนตัวของผมและถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณทำไมสกุลเงินปอนด์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าอีกแล้วนะครับ ถ้าอ้างอิงจากสำนักข่าว FX Street มีการรายงานว่าปัจจุบันนี้สกุลเงินปอนด์เนี่ยกำลังได้รับปัจจัยลบหลายประการเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวแข็งค่าของ US ดอลลาร์สร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินดังกล่าวรวมไปถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ Brexit และความไม่แน่นอนของการกลับไปเปิดเมืองของรัฐบาลนายกบริส จอนสันครับทุกท่าน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันดีทุกท่านตัวข่าวตรงนี้มันยังไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกให้น้ำหนักเป็นในเรื่องของการที่ดอลลาร์แข็งแล้วก็ปรับฐานตามหลักของเทคนิคน่าจะดีกว่าครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารสถานะตลาดประจำช่วงเย็นวันนี้ สวัสดีครับ